คือน้องบองผิดไปแล้วค่ะ เราซ่อมไหให้อีโรสได้ไหมคะ
จะซ่อมยังไง ดูสภาพดิเนี่ย
ลุงติ๊กครับ ทำไมผีโรสขาดไหใบนี้ไม่ได้เหรอครับ
นางโรสเนี่ยผูกพันและรักไหใบนี้บ้าง ไหใบนี้เปรียบเหมือนบ้านของนางโรสเลย ถ้าอยากรู้แล้วก็ ต้องไปถามมัน
ถามไปมันก็ไม่บอกหรอก
ใช่ครับ เป็นความผิดผมเองครับ
เฮ้ย อย่าโทษตัวเองแบบนั้น พี่เป็นคนสั่งให้แกไปหยิบไหมาเองจำไม่ได้เหรอ
ก็ไหมันอยู่ที่มือผม อย่างน้อยถ้าไหยังอยู่อ่ะ ผีโรสก็ได้ฮิวตัวเอง ในไหสุดที่เลิฟ
อย่าเครียดไปเลยพี่ ยังไง พวกเรามีทั้ง6คนนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
ใช่
ใช่ เดี๋ยวพี่ไปสนทนากับนางรถมันเอง
ขอบคุณครับลุงติ๊ง
อย่าลากยาว กลัว
เราไปง้อผีโรสให้ออกมา จะได้ถามเรื่องไหดีไหมครับ
ถ้าจะไปง้อ สู้ให้พวกเองไปเล่นคอนเสิร์ตให้เขาดูน่าจะ entertain มากกว่า ไหมันแตกไปแล้ว ยังไงมันก็กลับคืนมาไม่ได้เหมือนจิตใจของไอ้โรสที่มันพังไปแล้วถ้าจะซ่อมใจ ก็ทำในสิ่งที่โรสชอบนั่นก็คือเสียงเพลงของพวกเองไงเล่า
ลุงพูดมีเหตุผลนะเนี่ย อีโรสเนี่ยมันเป็นเมนวงน้องๆ ถ้าเกิดมันได้ฟังเพลงของวงน้องๆเนี่ย มันน่าจะดีขึ้นนะ
Music therapy สินะครับ
ฉลาดมากค่ะน้องกระชาเฉียบ
ขอบคุณมากครับลุงติ๊ก ที่ชี้ทางสว่างให้พวกเรา